โอ้วิวสวย อ้าวอะไรอะ
อ้าวอะไรอะ
เบรกเบรกแรงเหรอ อันนี้โลตัสอะไร
โลตัสไอ้นั่นไงคันคันอ่ะ
200,000 คันนะ
เออนั่นแหละ นี่แหละก็มาลงนี่เสร็จปุ๊บแล้วก็ยิงยาวน้ำปาดเลย
นี่เลยเส้นนี้นะ
ทุกวันนี้เขาก็ยังวิ่งกันอย่างนี้หรอมั้ง
ไม่มีห้ามรถข้าวโพดวิ่งเต็มไปหมด
เอาน้ำมาจากไหนมาทำนา โอ้
เออ สองฝั่งเลยแล้วสวยเลยข้าว
เออข้าวสวยมากเลยแถวเนี้ย
อืม ไม่มีหญ้าเลย
ใช่ ปกติมันไม่น่าจะสวยขนาดนี้เนี่ย
เอาน้ำ เออไปเอาน้ำจากมันน้อย สองฝั่งเลย น้ำมันก็ไม่มีนี่หว่าเจาะบ่อบาดาลกันเหรอ
มันมีเขื่อนอยู่ผมยังว่ามันมีเขื่อนไง
กรุณามองทาง
เอาแล้วมันมีเขื่อนอยู่แล้วถามว่าคลองซอยมันเอามาจากไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย
เออ ไม่เห็นมีเออน้ำแช่เลยเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
เนี่ยน้ำเต็มคันนาเลยอ่ะ จริงๆมันต้องมีคลองเล็กๆมานะ
บ่อบาดาล
คลองชลประทานนะ
เออก็นั่นแหละมันไม่เห็นคลองชลประทานแล้วมันดูดน้ำจากไหนอ่ะ
เนี่ยน้ำเต็มเลย ดูเหมือนมันจะไม่ใช่นาคำหรอกแถวเนี้ย <laughs> คาเฟ่
เนี่ยดูดิเอาไปเอาน้ำจากไหนอ่ะ
อืม ฝนตกเมื่อคืนนี้เปล่า
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะเนี่ยดูเลย แล้วฝั่งนี้ก็ไม่มีนะ
อืม
เป็นป่ามันอ้าว
ขึ้นมาสูงแล้วไง
เจาะบ่อบาดาลอยู่เนี่ย
อืม
ดูน้ำมันน้ำอ้อยเอานี่เอานี่ ม่วงหิมพานต์อีกเนาะ
ม่วงหิวพาน
ตรงนี้ก็แล้งเลยอ่ะ เนี่ยที่ชายเขาอย่างเงี้ยเนี่ยอยากได้จัง เราต้องเข้านี่หรือเปล่า
ไปอุดรเลย
เราต้องเลี้ยวซ้ายนี่หรือเปล่า ไม่ใช่
มีน้ำตกด้วย
ใช่ไหมเราต้องเลี้ยวซ้ายนี่เปล่าวะ
คิดว่าน่าจะใช่นะ
ใช่
เดี๋ยวนี่แหละเออใช่ใช่ใช่ เออจำตึกนี้ได้นะ
ก็เตะตรงไปโน่นเลี้ยวออกถนนใหญ่
เออใช่ใช่ จำตึกนี้ได้เลยเมื่อก่อนมากับ สุรศักดิ์พากันหิวข้าวมากเลยวิ่งเส้น <laughs> ไม่มีร้านข้าว จอดกินข้าวตรงนี้แหละ
ออกแสนขันใช่แล้ว
เส้นนี้แหละผ่านเขื่อนแน่ ชาตการ41เอาเมื่อกี้ยัง39อยู่ วิ่งไปไกลไปเรื่อยเว้ย
หืม
ชาตการนะ กี้39นี่41กลางคืนวิ่งคนเดียวน่าจะ มีหลอนเลยเส้นนี้
โอ้แค่2 ทุ่มก็ไม่มีรถจะวิ่งแล้ว
มีบ้านคนอยู่นะโอ้ไม่ใช่เว้ยเป็นกรมป่าไม้
ไม่ นี่บ้านคนอยู่ฝั่ง
นี่เป็นเขตอุทยานแล้วเนี่ย
เนี่ยบ่อน้ำอะ
คลอง
น้ำแก่น
กรุณามองท
โอ้ย
เออ
ดูวงดูวิวบ้างดิ
แหม
<laughs>
ไม่รู้หาเลยนี่น้ำแห้ง
อืม
ปลาหมด อะไรก็หมด
น้ำแห้งขอดเลย
แหมเลียนแบบ
นี่ว่าพระพุทธบาท
เออ
กรุณามองทาง
เลียนแบบเลียนแบบ
เหมือนทางไปไอ้นั่นมากเลยอ่ะไอ้ที่แม่สอดอ่ะ แม่เต้าหรืออะไรที่เออนี่แหละทางอย่างนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยว ใช่ทางเล็กๆอย่างนั้น
โอ้ ขึ้นเขาแล้ว โอ้อันตราย
นี่หมาป่า
หมาป่าใช่ไหมเนี่ย <laughs> ดูหมาป่า <laughs> หมาป่าตัวสีแดง นานๆได้มาวิ่งเส้นนี้ที โอ้เจอนายพรานรถน้ำมันหมด นี่มันต้นไผ่นี่หว่า
ขนาดเวลานี้รถยังไม่มีจะวิ่งเลย
เออกลางคืนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยมาคนเดียวนี่หลอนแน่หลงเลงแน่ แต่ถ้าเป็นรถคันเก่าผมนะถ้าเสียนี่คือโอ้โห คือผมเลิกกลัวผีเพราะรถคันนั้นเลยนะ อืม ไม่กลัวเลยผมเพราะ มันไปเสียกลางทางแล้วทีนี้มันไม่รู้จะกลัวทำไมแล้วอ่ะเออมันไม่รู้จะกลัวทำไมแล้วอ่ะ มันกลัวจนหายกลัวไปเลยอ่ะ ก่อนนี้เป็นคนกลัวผีเลยเนี่ย
ไปทำมูลนิธิมาไม่เคยกลัว
เออผมว่าถ้ามันมีจริงๆผมน่าจะเจอแล้วแหละแต่ว่ามันคงมีจริงแหละแต่ว่าเราไม่เคยเจอไงไม่เจอเลยอ่ะ
ขนาดพี่อยู่มูลนิธิมายังไม่เคยเห็นเลย
อืม
ศพนี่ก็เก็บมาไม่รู้กี่ศพ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะไม่น่าจะกลัวแล้วแหละเพราะว่ามันเราก็ ผ่านมา สถานที่ที่ว่าทางขึ้นเหนือทางขึ้นใน อะไรอะทางขึ้นน่านอะ รถเสียตรงแถวเมมเยอะนะแถวนั้นนะ
เมนเยอะ
เออเมมแบบติดข้างทางเลยอะ ผมก็จอดผมก็ ว่าก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า
เขาเรียกหนองฟอน อย่างว่าคนถ้าเกิดคนจิตแข็ง ไม่เจอหรอก เกิดคนจิตอ่อนส่วนมากจะเจอ
อืม แต่ผมว่ามันมีจริงนะแต่ว่าแค่เรา ไม่รู้อ่ะมันขึ้นอยู่กับคนมากกว่า
เราจิตแข็งเราเขาจะไม่มาให้เราเห็นหรอก เรายังสัมผัสไม่ได้
เพราะเหมือนเคยเจอแต่ว่ามันไม่ได้เจอแบบ จังๆไงมันก็เลยฟันธงไม่ได้ โอ้ แถวนี้นี่เอาไฟเข้าอย่างเดียวเลยเนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียตังค์ ไอเนี่ยจ้างรถจ้างอะไรเลยไฟ สุมอย่างเดียวเลย นครไทยเท่าไหร่เมื่อกี้ ต้นสัก ขาลงเราลงเส้นนู้นสรุปแล้วมันให้กลับทางไหนพี่ดูยัง
อย่า
ยังนะ
เรากลับเส้นนู้นนั่นแหละ
กลับเส้นนู้นเลยใช่ไหม
ใช่ กลับเลยพี่มากี่รอบกี่รอบพี่ก็กลับเส้นนู้นหมดเลย
อ๋อ
กิโลไม่ต่างกันหรอก
อืม
ไกลกว่ากันโลสองโลแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าไกลกันเป็นสิบ วิ่งง่ายกว่าด้วย แล้วมันยังไปทำเวลาได้ตั้งแต่แยกลพบุรีนะตั้งแต่นั้นแหละ ตั้งแต่พอ ลงเขาขาดไปตรงนั้นปุ๊บอะพอลงไปปุ๊บไปเจอถนนเส้นลพบุรีนะสายหนึ่งนะ
อืม
ก็ยังทำเวลาได้
อืม ใช่
ยันไปถึงแยกหนองเสือ ก็พี่ถึงบอกไงถ้าเกิดว่าไม่รู้อะ ลงเขาไปเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องวิ่งเร็วเลยนะแค่ประมาณ70พูดถึงเรา60ไปพื้นๆเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็ไปทำเวลาตรงนู้นนะ70
อืม
แค่นั้นเองทัน
อืม
แต่ขอให้ลงเขานะ ออกจากนครไทยมาแล้วลงเขาไว้ก่อน
อืม
ยังไงก็ทัน9 ชั่วโมงถึง
อันนี้
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ลงเขาไปอะไม่ถึง9 ชั่วโมง
อันนี้พี่ยังจะเกือบจะไม่ถึงอันเนี้ย
ฮะ
ยังเกือบไม่ถึงอันเนี้ย
ที่ไหน
6 โมงไม่ใช่เหรอเวลาพี่หมดอะ
ไปทุ่มหนึ่งนู้น
เหรอ
ก็10 โมงกว่าไหมเหรอ
10 โมงกว่าใช่ไหม
10 โมงกว่า
ตอนพี่ออกมานะ
เออ
นึกว่า9 โมงเออ10 โมงอะ ใกล้จะถึงเขื่อนแล้วเขื่อนอยู่ข้างหน้าเนี่ย เอ๊ะทำไมมันมีป้ายบอกว่าเขื่อนวะ ผิดทางหรือเปล่าวะ
เขื่อนอะไรมันชื่อเขื่อนอะไร
ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่ามันมีเขื่อนอยู่นะ
มองไม่เห็นเขื่อน
หรือว่าจำผิดทางหรือเปล่า
มันก็น่าจะมีแหละเพียงแต่ มันมีทางเข้าไปวะ ริมถนนไม่น่ามีไม่เห็น
เขตป่าชุมชน เดี๋ยวเราก็จะข้ามสะพานยาวๆอยู่ไม่ใช่เหรอ
สะพานอะไรวะ มีด้วยเหรอ
มีด้วยมีไหม
มี
ผมจำผิดหรือเปล่า <laughs> จำที่ไหนมารวมกันหรือเปล่า เออแต่ทางดีว่ะทางนี้
ถ้าเกิดสะพานยาวๆสะพานเลาะหน้าผายาวๆนี่เองนู่นว่าน้ำหนาวแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เส้นนี้แหละ แถวนี้แหละจำได้
มีสะพานด้วยเหรอ
นี่
เออ เขื่อนแค อะไรแควน้อยบำรุงแดนเหรอ
แถวนี้นี่เขาเข้าเมืองที่ไหนกันวะเนี่ย โอ้มัน
ชาตการไง
ทำไมมันไกลยังไง
ก็ชาตการไง
โอ้โหมันเรียกว่าอำเภอแล้ว
อ่า
<laughs> เออแต่ชาติการคึกคืนนะ
อืม
ตรงเอ็กเพรสนะเนาะ อย่างว่าหน้าตลาดตรงนั้นนะ
นี่ไปออกตรงวัดโบสถ์นี่เห็นไหมนี่แยกนี้ออกวัดโบสถ์
อืม
แยกเมื่อกี้ออกไอ้ตรงลงเขาตอน
วัดโบสถ์ชาติการนครไทยตรงไป อ๋อนี่เออเออส่วนมากถ้าเราเข้าถ้าเรามาชาติการเราจะมาเส้นนี้เนาะ มาเจอนี่แล้วก็เลี้ยว
อันนี้วัดโบสถ์อันนี้มาจากวัดโบสถ์
อืม
ทีนี้ลงสะพานข้ามแม่น้ำมาปุ๊บก็เจอแยกกันเลี้ยวขวา
โอ้ 66เลยเหรอมันไกลจังวะ
เพิ่งจะวิ่งมาได้แค่11 โลเองอะเมื่อกี้นะ เพราะเมื่อกี้มัน77อะ
วัดศรีปทุมทอง บรรยากาศเหมือนบ้านผมเลยแถวนี้
ก็แรงก็แรง
แดงทำอะไรกินวะแถวนี้ <laughs> ตัดฟืนขาย
อืม แล้วที่รับซื้ออยู่ไหนอะ
อืมนั่นแหละ
ต้องมาเผาถ่านอีก
เออเผาถ่านเลย
มันไม่มีที่รับซื้อไม้เนาะ ถ้าเกิดรับซื้อไม้อยู่ข้างๆใส่จะหมดหมดแล้วป่าเนี่ย
อืม รถโรงพยาบาลวิ่งจาก
ชาตการ
ไปจะไปถึง ถ้าวิ่งไปอย่างนี้ถ้าไปโรงพยาบาลใหญ่ต้องวิ่งไป อุตรดิตถ์เนาะ ถ้ามาพิษโลกคงไม่มาเส้นนี้
กรุณามองทาง
โอ้ มองอะไรไม่ได้เลย จะให้นั่งเพ่งอย่างเดียวเลยเหรอ ตั้งไวเกิน ให้มันได้สัก 5 วินี่พอ
มองอะไร อืม มองอะไรไม่ได้
อืม
คืนยัง มองไม่ได้เลยเมื่อคืน <laughs> เอาดิ
ให้มันได้สัก5 วิอะอย่างคันเก่าไอ้อย่างตอนแรกอะ GPS ตัวเก่าอะ
อืม
ดีอะไรอย่างนี้แหละหันซ้ายก็กรุณามองทางกรุณามองทางรำคาญพอประชุมมันปุ๊บก็เลยบอกเลยบอกโอ้โหไม่มีสมาธิขับเลย
อืม
เขาเลยไปตั้งใหม่ให้มันได้5 วิ ตอนเนี้ยก็เลยหัน5 วิก็เลยค่อยชั่วหน่อย กรุณามองทางกรุณามองทางไปทั้งคืนน่ะ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันพอดี
เออไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้ว จริงพูดถึงว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเอาออกไปเนาะ เอาเหลือแค่ว่าไอ้
คุณหาว
เออคุณหาว่าอะไรเงี้ยตอนหลับในเอาแค่แบบตอนอันจังหวะอันตรายไอ้ที่
คุณหลับตา
หรือไม่ก็ โอ้แต่ก็ยังว่านะ
ให้มันตั้งให้มันได้สัก5 วิอ่ะ
อืม
กำลังเหมาะ อันนี้มัน3 วิ2 วิมันใกล้ไป รถตีโค้งกำลังจะเลี้ยวเข้าอะไรกรุณามองทางอีกอ่ะ ก็ไม่มองหรือไงนะเนี่ยไม่มองไม่เห็นไหมนะ มันเทศญี่ปุ่น
ขายมันแก้วนี่ว่าแถวนี้ ทางคดเคี้ยว2 กิโล โอ้รถอีแตน
เนี่ยรอยใครแหกไปนะ
อืม ทางขึ้นยังมีคนแหกอยู่เนาะ
ข้างบนแหกมาดิ
เออข้างบนแหกมา
ข้างบนแหก เลยปุ๊บ นี่แหละมีแค่มอนี้มอเดียวแล้ว
อืม
ที่เหลือไม่มีแล้ว
แต่ขึ้นมามอนี้แล้วเนี่ยมันจะมีจุดชมวิวอยู่ฝั่งนี้นะมองไปก็สูงเหมือนกันนะ อยู่ฝั่งขวาเนี่ย
ก็ขี่ตามอยู่ได้เนาะ เออ
กรุณามองทาง
ชมวิวชมวิว เนี่ยจุดชมวิวตรงนี้ เนี่ยมองอย่างสูงเลยอ่ะเหมือนเราขึ้นมานิดเดียวแต่ว่ามันสูงมาก
จุดชมวิว เป็นสุชาติสุชาติจอดชมวิวตลอดทางเจออย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้จอดไม่ได้แล้ว
อืม <laughs> ปลด ไปกับแกแกก็ชอบให้ถ่ายวิวอย่างนี้แหละ
อืม
แต่ที่ผมก็ไม่เอาอะไรนั่งดูก่อนเนี่ย
เออ มีก็ดันไปขับ ก็ร้อยผัวนอนตื่นกันหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันขึ้นไม่ไหวแล้วรถไหลตกเขาอะ
อืม เสียจังหวะเปลี่ยนเกียร์
ไหลถอยหลังตกเขาอะ
เปลี่ยนเกียร์ไม่ทันเอาไม่ทัน
ไม่ทันถ้าเกิดเกียร์ขึ้นเมนวลอะไม่ทัน
อืม
ต้องถอนต่อ
ถ้ามันชันจริงๆต้อง ขึ้นเกียร์เดียวเลยอ่ะถ้า
ใช่ใช่อย่างนั้นขึ้นเกียร์เดียว
เกียร์หนึ่งก็คือหนึ่งไปเลยอะตัดสินใจให้ได้อะ เอาว่าแต่ถ้าคนไม่เคยไปอย่างว่าถ้าว่า กลัวรถจะแบบช้าไปก็อาจจะสองสามใช่ไหมล่ะ
เออ
แล้วทีนี้มันไม่ไหวกลางทางอย่างนั้นนะเปลี่ยนไม่ได้อะเพราะมันชันมากอะ
มันจะอยู่ประมาณเกียร์ห้า
อ๋อเกียร์ห้าขึ้นได้ฮะ
ใช่เกียร์ห้าขึ้นได้แต่ว่าเราขึ้นเนี่ยอย่างนู้นเราขึ้นเกียร์หกอย่างเงี้ย
อืม
เกียร์หกอย่างเงี้ยตอนนี้พอเกียร์ห้าปุ๊บเรากดคันเร่งอ่ะมันยังไม่ทันจะออกตัวไงครับ
อืม
มันจะถอนต่อแล้ว
รถมันอืม
ใช่มันต้องข้ามเกียร์อีกเกียร์หนึ่งเองต้องกดข้ามเกียร์ตอนนี้พอกดข้ามเกียร์ปุ๊บพอเกียร์มันทำงานปุ๊บมันไม่ไปแล้วมันถอยหลังแล้วมันหยุดแล้ว
อ่าจังหวะนั้นแหละ
มันเป็นซะอย่างนั้น
เหมือนเราลงเขาวันโวนะ เรากดเพื่อที่จะลงเกียร์ต่ำอะแต่ว่าจังหวะที่มันฉุดนะผมว่ามันก็ไปเร็วเหมือนกันนะ
อ่าใช่
เออ ผมถึงไม่ชอบเปลี่ยนเกียร์เวลาลงเขาลงเกียร์10ก็เกียร์10เลยปล่อย <laughs> ดึงช็อปเบรกเอาดึง เพราะว่าเวลากดเปลี่ยนปุ๊บเหมือนมันจะปืดไปหน่อยนึงอ่ะแล้วค่อยกลับมาอื้ออีกครั้งนะ
อืม
มันช้าไปหน่อยเกียร์วอลโวเนี่ย แต่ออโต้มันเป็นไงไม่รู้นะเพราะไม่เคยลงออโต้สักที
โอ้ยลงออโต้ไม่ได้หรอก
เหรอ
ลงออโต้เบรกไหม้หมดอ่ะ
<laughs> นะ มันจัดการให้เองหมดใช่ไหม
อืมลงออโต้มันก็ลงมันก็ความเร็วมันได้มันก็ไปของมันเรื่อยอ่ะ
อ๋อ
มันจะไปยังไงอ่ะมันไม่เชนอ่ะ
อืม
มันไม่อื้ออ่ะมันจะไปยังไงหรอเออมันไม่อื้อเลย
อ๋อไม่อื้อเลยใช่ไหมมันไหลเลยใช่ไหมมันไหลเลย
ถูกต้องใช่มันจะไหลจะ run เปลี่ยนเกียร์อย่างเดียว
อืม
เกียร์ออโต้วิ่งไม่ได้หรอกลงเขาอะ ต้องขึ้นเขา
แต่ แต่ขึ้นได้อยู่นะ
ใช่
ขึ้นได้แต่ลงใช้ไม่ได้
ลงใช้ไม่ได้ลงต้อง manual แล้วก็ดึงช็อตเบรก
ผมไม่
งั้นอะเบรกไหม้หมด
ไม่เคยลองเลย
ก็ขนาด รถป้ายแดงอะเกียร์ออโต้ไปแม่ฮ่องสอนเขาเบรกกันหมดอะ
อืม
เองก็คิดดูแล้วกัน <laughs> ขี่เกียร์ออโต้อย่างเดียว
อืม
แต่เนี้ยพอลอยลงเขามาเองก็ต้องเบรกแช่อย่างเดียวอะจะไปไหนอะ
อืม
เพราะเกียร์มันไม่ change อะมันก็เร่งมันก็ไปอื้ออื้อพอมันลงเขาหน่อยปุ๊บมันก็จะ run ไปเกียร์สูงอย่างเดียว
อืม
ก็เบรกอย่างเดียวแต่กันเนี้ย
เบรกก็มาเกียร์ต่ำเกียร์ต่ำรถก็จะดันเกียร์สูงอย่างเดียว
เออใช่ถูกต้องมันเพราะมันวิ่งเกียร์ออโต้อะมันไม่ได้วิ่งเกียร์ manual อะ รถยกบอก รถไปยกบอกโอ้พี่เยอะ
อืม
รถพระเบรกหมดอะ
อืม
คาร์ดหมดกับพระเบรกหมดอะเยอะ
อืม
แต่ส่วนมากอะจะเป็นพระเบรกหมด
ล่อจนพอเบรกหมดนี่มันน่าจะไหม้ก่อนเนาะแต่ว่ามันก็อย่างว่ารถใหม่เนาะ
อืมรถใหม่
พอเบรกมันยัง
รถเกียร์ออโต้ไง
ระบายความร้อนได้ดี แต่ว่ารถเก่าเศษฝุ่นอะไรเงี้ยมันอุดรูอะไรมันเนี่ย นี่เลี้ยวควายกาย